สนั่นศิลป์ปรึกษาฟรี แลกเปลี่ยน ซื้อขายเฟอร์นิเจอร์หลุย ราคาแสนสบาย สนั่นศิลป์ผู้เชี่ยวชาญงานศิลป์มากว่า 70 ปี
ลายหลุยแล้วก็สามารถจะทำตามออเดอร์ได้ โดยณปัจจุบันเนี่ยก็มีการทำซึ่งง่ายกว่าสมัยโบราณ ทำให้ราคาเนี่ยมันถูกลงกว่าสมัยก่อนมากค่ะ
สนั่นศิลป์สื่อกลางแลกเปลี่ยน ปรึกษาซื้อขายงานศิลป์ www.sanansin.com
I'm fine. Somebody can stay. Yeah, somebody can die. Somebody the one can die way. Stand by and feel the way. China, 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 to me. I'm far away.
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการ showlive TV นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดเก่า
ด้านนี้ครับ
มีนบุรีบรรยากาศอย่างนี้ดูครับรอบๆแล้ววันนี้เซอร์ไพรส์พิเศษเลยเรานัดพี่โอนัดพี่โอนัดพี่โอเวนแลนด์นัดเจอกันที่นี่ครับผมแต่ไม่รู้ทำไมต้องนัดเจอที่นี่แต่ก็สวยดีนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปเดินหาพี่โอกันก่อนนะครับ
ครับ พี่โอ ครับ ครับ สวยดีครับ ครับ
ไปกันเลยครับ
ไปครับ
ไป โอ้โหแบบบรรยากาศแบบ
สุดยอด
เหมือนแบบผ่านมานะโอ้
ตลาดมีนบุรีนะครับเก่ามากเลยนะครับ
อันนี้คือฝั่งตรงนี้มันจะเป็นแบบตลาดเก่าไงเพราะเรามาลงรถตรงนี้มันจะเป็นแบบ ตลาดที่แบบบ้านแบบผ่านมาแล้ว100 ปีไม่ต่ำกว่า100 ปีทั้งนั้นเลยครับตรงนี้ครับผมดูสิครับ
อืม
แต่แบบบรรยากาศนี่สุดๆเลยครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากเลยหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ครับผมตอนนี้เราก็เดินระยะหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าพี่โอเขาไปอยู่ไหนนะครับผมดูพี่โอไปอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ไหนครับ
มีครับใต้บันไดมีครับน้องโอ้โหพี่โอเนี่ยแกชอบเล่นซ่อนหา
อยู่ไหนครับ เออมีป่ะครับ พี่โอครับ
นั่นดูใต้น้ำมีไหมครับเนี่ย
น้องครับดูใต้น้ำมีป่ะครับ
นี่ โอ้พี่โอ
โอ้โห
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ไหนครับเนี่ย
อ้าว
อ้าว
โอ้โหนี่ใครครับ
จับมือหน่อยครับจับมือ
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงครับพี่
วันนี้เราจะนัดเจอกัน
แล้วไม่ต้องนัดตรงนี้ด้วยเนี่ยไม่ต้องนัดตรงนี้ด้วย
อ๋อเดี๋ยวเราจะกระโดดนะฮะ
โอ้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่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 
ครับผมแต่ตรงนี้บรรยากาศนี่
ตลาดเก่ามีนบุ รีนะฮะ
โอ้โห แต่แดนโอ้โหนี่คือพี่โอเวนแลนด์ครับผม
สวัสดีครับ
ศิลปินน้องใหม่เลย
ครับผม
ตอนนี้มีผลงานอะไรมั่ง
น้องใหม่น่ารักสุด วันนี้ตอนนี้มีผลงานเพลงนะครับปล่อยไปประมาณ
ตอนนี้ ครับผม
2-3 ซิงเกิลแล้วตอน
2-3 มีอะไรมั่ง
วันนี้จะปล่อยอีกหนึ่งซิงเกิล
วันนี้เลย
รักนะจุ๊บจุ๊บวันนี้เลยนะฮะ
วันนี้
วันนี้เลยครับผมแล้วทำไมถึงนัดน้องเกมมาที่นี่กันครับ
ใช่แล้ว <coughs> ที่จริงแล้วปกติพี่มาเที่ยวบ่อยที่นี่มีความรักคนหนึ่งไม่ใช่
ครับผม อ๋อ
มีความหลังในการ
แบบมาแล้วแบบ
แต่งเพลงใช่ใช่
แต่งเพลง
เพลงได้
บรรยากาศดีนะฮะที่นี่บรรยากาศดี
อ๋อ โอ้โหอย่างนี้ต้องนั่งคุยกันยาวแล้ว
โอ้โห
ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
ครับ ได้เลยให้พี่โอนำมาเลยแล้วกัน
ครับ ไปครับ ครับ
ปั๊บผม
นำไปเลยครับ
มาเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไม่เดินลงไปนะเราจะกลิ้งลงไป
อันนั้นสำหรับน้องเกมนะครับพี่
โอ้
<laughs> น้องเกมนี่แบบ
ต้องลงอย่างนี้นะฮะ
<laughs> พังครับพังรองเท้าพังครับพี่ โอเค
เราจะนั่งกันตรงไหนดี
ไปไหน
นั่งตรงไหน
นั่นเลยพี่สิงสถิตที่วะน่ะ
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ละ โอเคครับ
โอเคครับ
ไปหาร้านเลยแบบทานกันเล่นๆดีกว่าครับผม
เตี๋ยวไหมก๋วยเตี๋ยวไหม
จัดหนักเลยเหรอพี่
โอเคพี่ไม่ได้มานานแล้วนะมันอยู่ตรงไหนละ
จัดหนักเลยเหรอโอ้โหครับผม
โอเคครับต้อง
วันนี้คือเดี๋ยวพี่โอพาไป
เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้คือ
ครับผม
เดิน
คลองสามวานะครับ ตรงนี้3 วาตรงนู้น4 วา
สอง
สี่
ไม่ใช่
<laughs> สี่วา
โอเคเราเจอตลาดแล้ว
ครับผม
ข้างหลังสองวาครับ
รู้สึกว่า โอเค
เราเจอตลาด
น้องภูมิหิวหรือยังครับ
หิวยังครับ
น้องเกมหิวหรือยัง
น้องเกมไม่หิวครับผม
ผมก็
ไม่หิวแต่ก็ต้องกิน
ใช่
งานนี้
ไม่ใช่น้องเกมคือน้องเกมมันแบบสามารถกินตัวเองได้แบบย่อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่
เพราะพี่โอจัดหนักนะ
แน่
แบบมันมีก๊อกอยู่ข้างในกระเพาะอย่างเงี้ยเกมกินทีไรมันแบบต้องก๊อกไว้อย่างงี้เผื่อสำหรับแบบถ่ายมาถ่ายรายการแล้วมันก็อย่างงี้ไงก๊อกไง ครับ
ครับ
โอเคถึงแล้วที่เรามานั่ง
ถึงแล้วตรงนี้
ครับ
ตรงนี้พี่มานั่งบ่อยๆนะครับปกติ
บรรยากาศแบบ
อากาศบรรยากา
อากาศ
เย็นสบายมากแล้วกินน้ำไม่จิบ
ศดี
กิน
น้ำไป
เย็นๆหนาวๆร้อนๆอุ่นๆอกหักอกหัก
อันนั้นครบเลยค่ะ
ครับ
คือเป็นไงครับยากไหมครับทำกว่าจะได้ทำแบบเพลงนึงอย่างเงี้ยครับพี่
จริงๆแล้วพี่เป็นคนแต่งนะครับ
ครับ
ก็คือ แต่งเสร็จโยนให้ทางแบงค์เรคคอร์ดเป็นคน
แบงค์เรคคอร์ด อยู่เบื้องหลัง
ใช่ใช่
ครับผม
เป็นคนเรียบเรียงดนตรีนะครับก็งานถือว่า ยากไหม ก็มีอุปสรรคบ้างนะครับในการทำงานเพราะว่าเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เราต้องคัด sound
ครับผม
หลายๆ sound ใช่ใช่ครับ
คือแบบ มันต้อง ทำออกมาแบบให้ดีเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ย
ใช่ครับ
ได้ชมกันแบบ
คุณผู้ฟังที่น่ารักน่ารัก
คุณผู้ชมครับผมตอนนี้
<laughs>
เราถ่ายรายการอยู่คุณผู้ชมต้องคุณ
คุณผู้ชม
ใช่ไม่ใช่คุณผู้ฟังว่าเราไม่ได้จัดรายการวิทยุ
อ๋ออ๋อ พี่บ้านพี่ผิดไปแล้วขอโทษ
ไม่พี่ เป็นนักร้องไงพี่ก็เลยต้องบอกคุณผู้ฟังไงว่าพี่เป็นนักร้องเป็นศิลปินใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับผม
ครับผมแล้วเป็นไงครับเพลงเห็นบอกว่าปล่อยไปแล้ว3ซิงเกิล 2-3 ซิงเกิลมีเพลงอะไรบ้างครับผมที่ปล่อยไปแล้ว
ตอนนี้ที่ปล่อยไปแล้วส่วนใหญ่จะอยู่ในกรุงเทพนะฮะหน้าราม
ครับผม นาราม
ครับผมมี
ครับ
แล้วก็วันนี้จะปล่อยอีกหนึ่งซิงเกิลนั่นก็คือรักนะจุ๊บจุ๊บ
แล้วทำไมปกติพี่โอถึงชอบมาแบบมาเดินเที่ยวตรงนี้มานั่งเล่นตรงนี้อะครับพี่
เพราะอะไรครับ
ปกติพี่มาบ่อยเพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็
ครับ
สงบครับ
ครับผมแล้ว
สงบในการพักสมองคิดอะไรหลายๆอย่าง
ครับแล้วที่ตรงนี้เห็นบอกว่ามันเป็นตลาดเก่าของมีนบุรีครับผม
ครับผม ใช่ใช่
มันเป็นมายังไงครับผม
ตอนนี้เขาย้ายไป อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ที่นี่เขาไม่ค่อยขายกัน
ครับผม อ๋อไม่ได้ขายของแล้วใช่ป่ะครับผม
มันก็เลยบรรยากาศ ใช่ครับบรรยากาศก็เลยเงียบๆนี่ฮะบางที อันนี้ ไม่มีคนอยู่นะฮะปิดไปเฉยๆครับผม
อ๋อ ครับผมแบบบรรยากาศนี้มันก็หาได้ยากใช่ป่ะครับผม
ใช่หาได้ยากในกทมกรุงเทพมหานครอมรรัตน
โอเค ครับผม
ตัวสี
โอ้ถึงขนาดนะเดี๋ยวเราก็ไปเดินชมให้พี่โอพาเดินแบบรอบๆให้ดูแบบเป็นบรรยากาศ
ยาว ครับผมเดี๋ยวเดิน จมูกโด่งๆผิวขาวผมยาวสวยจังหู แอบมองสาวนุ้ยคนดีมานาน ไม่รู้ชื่อหวานชื่อส้มชื่อไผ่ แล้วน้องสาวนุ้ยมีแฟนแล้วไหมอยากรู้จัง ตะโกนออกไปบอกเธอสักคำเธอจะฟังฉันพูดหรือเปล่า
ตรงนี้คืออะไรครับพี่โอครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรือนะครับมีนบุรี
ครับผม
เส้นนี้จะไปออก ประตูน้ำได้นะฮะ
เหรอครับผม
ผ่านเดอะมอลล์บางกะปิ
โอ้ถึงขนาดนั้นเลย
ใช่แล้ว ว่ายเรื่อยๆก็
แล้ว
พี่เคยนั่งนะพี่เคยนั่งเรือบ่อยๆ
ครับผม แล้วตรงข้างหลังนี้เป็นอะไรครับที่เป็นปล่องควันนี้
ตรงนี้คือโรงสีเก่าของมีนบุรีนะครับ
โอ้โห
ใช่
นี่คือหาดูได้ยากใช่ป่ะครับผม
ใช่ครับ
พี่โอมาบ่อยไหมตรงนี้
หาไม่ยากครับมามีนบุรีแล้วก็มาหาดูได้เลย
<laughs> ครับผมคือเขาไม่ได้ย้ายหนีไปไหนใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ นี่คือโรงสีเก่าดูสภาพนะฮะชัดเจนเลย
ลงสีเอาไว้ทำอะไรครับ
เป็นโรงสีเก่า โรงสีนี่ปกติไว้ทำก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ ปกติไว้สีข้าวเดี๋ยวโหน้องเกมถาม
ครับผม โอ้
ไม่น่าถามเลย
แล้วน้องเกมไม่รู้ไงว่าลงสีมันแปลว่าอะไร
อ๋อ
ลงเขียนรอสระโอรอเรือ
สระโอรอเรืองง
แล้วก็สอ
สอเสือสระอีโรง
สีเลยเหรอครับสีเป็นแบบนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่
อ๋อครับผม
โรงสีข้าว โอเคครับ
พี่โอครับตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราเข้าสู่ตลาดใหม่ยุคใหม่แล้วนะครับ
ยุคใหม่แล้ว
เมื่อกี้เป็นตลาดเก่าอยู่ข้างหลัง
อันนี้เขาแบบเป็นแบบตลาดสดหรือเปล่าพี่
ทันสมัยแล้วครับ
สดครับขายทุกอย่างเลยเห็นไหมมีปลา
สดเลย
มีอะไร
แล้วของถูกด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ครับผมโอเคเดี๋ยวเราต้องไป ตรงไหนต่อพี่
ปลาทูกินสดๆได้นะเนี่ยน้องบูสนใจไหม
เราต้องไปตรงไหนต่อพี่โอ
เดี๋ยวเราเดินไปตรงๆเลยอะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน
เคยจะรักใครเลยแบบนี้ ฉันรักเธอนะน้องคนดี ได้ยินไหม
นะฮะ
ครับผมพี่โออย่าไปจับเล่นนะครับนี่ไม่ใช่ขายแบบสลิงเล่นนะพี่
คือ พี่ไม่จับดูแล้ว พี่ไม่จับดูแล้วมันโจด
<laughs> ครับผม
ครับผม
เป็นไงบรรยากาศเมื่อกี้เราเดินอยู่ข้างล่างแล้วขึ้นมาข้างบนเป็นไงครับ
รู้สึกว่ามันสูงขึ้นนะครับ
ครับผม
ขึ้นมาข้างบน
ถูกต้องนะมันสูงขึ้นอยู่แล้วพี่
ตอนนี้อยู่ข้างบนตลาดใหม่ของมีนบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะไป
ครับผม
อนุสรณ์สถานฝั่งนู้น
ใช่
ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเดินขึ้นมาเลย
โอเค ตรงนี้ก็เป็นถนนมีนบุรีใช่ป่ะครับพี่โอ้โหแบบคนคักคึกคืนมากเลย
ถูกต้องครับผม
ลมเย็นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
เย็นมาก
เย็นมากเลยครับ
โอ้โห
แล้วอยากกระโดด
เต็มที่พี่โอเต็มที่เลยครับพี่โอนี่แบบเห็นอะไรแบบสูงๆ <laughs> กระโดดอย่างเดียวต้องแบบเรียนแบบภาษาใต้มึงพูดกับพี่โอ
จริงๆแล้วพี่เป็นคนสะพานใหม่แต่ว่าย้ายไปอยู่สุราษฎร์แล้วก็ขึ้นมาก็เลยพูดสุราษฎร์ไม่ค่อยชัดเลย
ครับ อ๋อ ผมก็ถึงว่าแบบพูดภาษากลางนี่ได้เป๊ะมากเลย
กลายเป็นพูดสะพานใหม่เลยครับผม
ครับผม จริงๆครับผม
บรรยากาศสุดยอดมาก
เรียนภาษาใต้วันละคำเลย
วันนี้เสนอคำว่าหนัดเหนียน
หนัดเหนียนมาว่าอะไรพี่
หนัดเหนียนภาษาใต้แปลเป็นภาษากลางก็คือเยอะแยะ
เยอะแยะ
โอ้ใช่
แย่
หนักเหนียน
หนัดเหนียน
หนัดเหนียน
หนักเนียน
ต้องพูดแบบ
หนัดเหนียนแปลว่า ถ้าเป็นภาษากลางก็คือเป็นภาษากลางก็คือเยอะแยะ
อย่าเอา พี่โออย่าเอาลิ้นห่ออย่าเอาลิ้นห่อพูดเป็นแบบภาษากลางกลางอย่าเอาลิ้นห่อ
อ๋อ นี่คือภาษากลางแล้ว
แบบเอาอย่าเอาลิ้นห่ออย่าเอาลิ้นห่อ
โอ้อย่าเรียนแบบ อย่าเรียนแบบ
โอเคเดี๋ยวเราเดินลงบันไดแล้วตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยครับคุณผู้ชมครับพี่โอครับเดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยก็จะถึงอนุสรณ์สถานแล้วใช่ป่ะครับผม
โอเค ใช่ครับ
แบบเป็นตำนานเก่าแก่เลย
ใช่ครับตอนนี้
ของมีนบุรี
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ไหนครับท่านผู้ชม
ครับ พี่โอพาน้องเกมมานี่
ตอนนี้พี่เริ่มหลงแล้วเนี่ย
ครับผม
หลงทาง
ครับผม
โอเคครับเดินมาอีกหน่อย
เดินไปอีกหน่อยยาวๆ
ครับระวังรถครับพี่
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่
อนุสรณ์สถานเสด็จพ่อร.5ครับผมนัดกันไว้แบบหลุดมากเลยวันนี้น้องภูหลุดมากเลย
<laughs> ครับ ครับ
อนุสรณ์สถานเสด็จพ่อร.5
ครับ
ครับผมท่องไว้
อนุสถานเสด็จพ่อเนาะ
หรือให้พี่พูดเอง
ครับผม
อนุสรณ์ สถานเสด็จพ่อร5
เป็นไงครับผมพี่โอ
เรื่องจัดเจนเลย
ครับผมเป็นไงครับพี่โอมาแถวนี้บ่อยป่ะครับ
ใช่ครับบรรยากาศสุดยอดมากเลยนะเย็น
ครับผมมาบ่อยเพราะอะไรครับ
มาบ่อยครับโรงเรียนสตรี
<laughs> สตรี
ไม่ใช่
ครับผม
ตรงนี้
ตรงนี้เป็นศูนย์เหมือนจะเป็นศูนย์ออกกำลังกาย
ใช่ครับ
ครับ
มีเครื่องเล่นเยอะแยะมีปั่นจักรยานด้วยฮะพี่ไปลองแล้วเมื่อกี้ไปลองเทสแล้ว
ใช่ครับ เป็นไงครับ
เป็นไงครับ
มีที่หมุนเอวด้วย
ดี ไหม
ดีครับผมได้กำลังกายได้กล้ามเนื้อขา
แล้ว ตรงมีนบุรีนี่มันมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายมีเยอะไหมครับผมที่เนี่ยครับ
ก็มีนะครับ
ครับผม แบบที่โอพี่ที่พี่โอมาบ่อยเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่พี่จะมาตรงเนี้ย
ครับผมคือมันเย็นสบายด้วย
ครับผมปกติพี่ไม่ค่อยไปที่ไหน
ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำเป็นคลองแม่น้ำเย็นสบายครับผม
ของข้างหลังนะครับ
แล้วพี่โอเดินทางในดนตรีนี้มานานหรือยังครับผม
จริงๆพี่ฝึกเล่นกีตาร์ตั้งแต่อยู่ป.5 นะฮะ
โอ้โหครับผม
แล้วก็หยุดไปปีหนึ่งตอนป.6 มาเล่นใหม่ม.1
ครับ
ม.2 ม .3 ยาวมาเลย10
ครับผม
กว่าปีแล้ว
ยาวมาถึงตอนนี้แล้วก็มาร้อง
เนี่ยมาถึงตอนนี้
แล้วพี่โอเคยท้อไหมครับ กว่าจะได้มาเป็นเพลงนึงกว่าจะทำอะไรเสร็จอะไรประมาณนี้ครับ
จริงๆแล้วพี่ว่าทุกคนมีการท้อกันทุกคนนะฮะแต่อยู่ที่ว่าเราจะสู้แค่ไหนแค่นั้นเอง
ครับผม ครับ
เราท้อได้แต่เราอย่าถอยเราต้องสู้นะครับผม
ครับผม แล้ววันนี้พี่โอแบบเกิดได้ระดับหนึ่งแล้วพี่โอมีอะไรอยากจะฝาก <laughs> จะมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมครับ
ลิ้นปัน <laughs> ลิ้นปัน
<laughs> ครับผม คือบอกแล้วอย่าเอาลิ้นห่ออย่าเอาลิ้นห่อครับผม
ก็คือขอฝากผลงานเพลงไว้ด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเวียแลนด์นะครับตอนนี้มีเพลงให้โหลดในโปรแชร์แล้ว
ครับ
นะครับผมปล่อยไปไม่นานมีโหลดโปรแชร์
แล้วตอนนี้ถือว่าดังในระดับที่พี่โอพอใจหรือยังตอนนี้
จริงๆแล้ว เรื่องดังพี่ว่า พี่อยากทำให้เต็มที่มากกว่าพี่ไม่หวังเกี่ยวกับดังอะไรอย่างนี้อยากทำให้เราเต็มที่มีความสุข
ครับผม แล้วถ้า ครับผม แล้วถ้าเต็มที่พี่มีคำอะไรแบบคำแรกเลย จะบอกกับคุณผู้ชมคนนี้ครับผมที่กำลังชมเราอยู่ครับ แบบคำแรกเลยที่พี่แบบ เกิดแบบอยากจะบอกเขามากเลยแบบ
ต้องขอบคุณเพื่อนพ่อแม่พี่น้องพี่ๆทุกคนนะฮะต้องขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้
ครับ ครับผม ครับ
นะครับผมขอบคุณครับผม
ครับผม โอ้โห ครับ
ครับผม
แล้วอันนี้จะพาน้องเกมไปเที่ยวไหนไหมหรือจบแค่นี้แล้ว
เดี๋ยวเรา
ไปไหน
พักกันก่อนวันนี้
พักกันก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
วันนี้เราเดินมาประมาณ35กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
<laughs> ครับผม
วันนี้เราเดินกันมา
โอเคยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่โอมากเลยนะครับขอบคุณครับ
เมื่อยขา โอเคขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณครับ